สวัสดีครับ วันนี้พบกับ Champ Channel วิชาหากินนะครับ วันนี้มาดูนาตอนเช้าครับ นี่ เจองูครับ เป็นงูทางมะพร้าวนะครับ ถ้าแถวบ้านผมก็จะเรียก ภาษาชาวบ้านอะไรก็เห่าม้า แต่ไม่มีพิษนะครับ หากินกลางคืน ตัวก็ใหญ่พอได้แล้วมดขึ้นแล้วนะครับเนี่ยมันยังไม่ตายเลยมันติดไข่ ดูครับ เดี๋ยวช่วยมันครับ มดขึ้นให้เต็มหมดเลยงูยังไม่ตายเลย อืม กูมาช่วยมึงจะฉกอะไรล่ะ
มันกำลังเจ็บ
รู้แล้ว เนี่ย เอาเอาเอา เอา เดี๋ยวมันก็ติดพันใหญ่กูจะช่วยยังไงได้ล่ะ เอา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  เอา ติดเขี้ยวเลยเห็นปะล่ะ เอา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  อืม เอา พันไปใหญ่แล้วเดี๋ยวก็ตายหาค่ายอ่ะ ดุ ดุจัดเลยนะ กำลังเจ็บด้วยอ่ะ จะฉกให้ได้เลย อืมพันยังจะออกไงเนี่ย จับไม่ดีกัดกูแน่เลยเนี่ย อืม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  อืม อืมอืม กำลังเจ็บด้วย พุ่งจะฉกอยู่งั้นแหละ
ช่วยไง
จะแกะยังไงวะ แล้วใครก็ได้นะไข่มาทิ้งไว้อย่างนี้อีกเออ หมดขึ้นแล้วยังไม่ตายเลยเอา ยิงดิ้นยิงรัดน่ะ เดี๋ยวนะนึกภาพก่อน เอามีดกดหัวจับคอ มีดกดหัวจับคอ มีดกดหัวจับคอ เหยียบ เหยียบมีดกดหัวจับคอเหยียบแล้วก็ เฉือนไข่ออก สำคัญมันไม่ให้กดนี่เลยหัว เอาใกล้ไม่ได้เลยแหวงอย่างเดียว เออเอาเอาเอา กดปุ๊บจับปั๊บ กดปุ๊บจับเฉือน มีดก็มีแต่สนิม เฉยนะ อย่าดิ้นนะ เดี๋ยวก็ ดิ้นแล้วเดี๋ยวพันกัน คนเจ็บหน่อยนิดๆ หายแล้วใครแล้วใครมาทิ้งไว้ จะออกแล้วเย็นๆแป๊บหนึ่ง กุ้งมาช่วย มีดไม่ค่อยคมอ่ะ ไข่ยังหนาเลย มันพัน ตั้งแต่มันไหลเนี่ย อืม น้ามีดมีป่ะคมๆอ่ะ
ไม่คมมาสิไม่ได้
นี่ดูแล้วเนี่ยมันขึ้นเนี่ย
เออไม่ได้รับเลย
มามามา
ใครได้หนอ
สงสารมันมดขึ้นยังไม่ตายเลยเนี่ย
อะไร
นี่ไข่เก่า
เอามา
หมา
นี่เราพี่สนิมกินไม่ได้รับอ่ะเดี๋ยว
ดับ
ว่า
ดับเครื่องแป๊บถ่ายคลิป
ไอ้นั่น
อืมโอ้ยังดีของผม
นะ
ติดกระหลุนไม่เข้าใกล้เลยโห จะกัดอย่างเดียวเลย
ติดไงติดเนี่ย
เนี่ย ขี่มาตอนเห็นรถไถจะมาตั้ง วิทน้ำ
ตั้งแหละ
โอ้โหเฮ้ย
อืม อืม มันก็มีคัตเตอร์มี
มีปะ
เอาไว้ทิ้งบ้านแล้วเนี่ยเอาทิ้งไว้ในป่อง
น้าเฉือนได้ไหม
นะ
อ่าผมจับให้ สารมันหมดขึ้นแล้วอะ โจ๊ะ ไปแล้วไปแล้ว แย่ข้าวสารมันเฉือนครับ พันอยู่
ฝังไม่ได้เลยเนี่ย
อืมมันดิ้น บีบคอจะไม่ออกตายนะ
ได้เลย
<laughs> ดุด้วยนะ ปึ๊ด หมดแล้วหมด หมด อ่ะ เรียบร้อย เอาไว้กินหนู
ไว้กินหนูเข้ามา
ไว้กินหนูตำนานะครับ เจอไม่กินมันหรอกแต่มันดุ ดุเลยพุ่งฉกดีจังเลยเนี่ย
วิ่งขับดีจังเลย
โอ้โห ก็ประมาณเมตรกว่าโอเคครับ เดี๋ยวปล่อยข้ามฝั่งไปเลย
ขับหนูวิ่งจังเลย
เออเอาไป รวดไปเลย
โอ้
โอเคครับ
ตั้งแล้วเออ
ไม่ได้ตั้งนะคนตั้ง